คุณอยากรู้ไหมว่า หาเงินยังไง วิธีการหา หาเงินยังไง หาแบบไหน วิธีการหา หายังไง อะไรรู้ไหมครับ วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีนี้ที่ผมก็จะมาสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนให้ดูเลยนะครับเพื่อนๆ สิ่งวิธีนี้วิธีการหา มันก็ต้องทำอย่างไรรู้ไหม หาเงินยังไงให้ถูกต้อง ไม่มีเว็บพนงพนัน ไม่มีการใช้อำนาจในการหาเงินแบบเว็บพนงพนันมาด้วยนะครับ เรามาดูเลยนะ หาเงินแบบไม่ติดพนันนะ ไม่ติดการพนัน เพราะว่าคุณชอบเล่นการพนัน เงินหมดเนื้อหมดตัว วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับคลิปวิธีนี้นะครับ สวัสดีครับ อ่ะ วันนี้นะครับ อยู่กับโค้ชบีมเรืองแบงนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง คุณเคยติดการพนันไหม เพราะว่าบางทีคุณเนี่ยติดการพนันมาบ่อยเยอะ แล้วเจอพวกมิจฉาชีพเนี่ยแอบมาล้วงข้อมูลในบัญชีม้าไปนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เคยโดนเหมือนกันนะ โอนเงินก็ต้องไปอยู่กับมิจฉาชีพนะที่หอผู้ป่วยจิตเวชนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะไม่รักษาตัว ไม่รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ ก็คือมันเป็นอะไรที่ไม่ดีเลยนะครับ อ่า ก็คือว่าหาเงินยังไง หาเงิน หนึ่งพัน บาทมายังไงนะครับสำหรับวิธีนี้นะครับ คือเราตั้งเป้าหมายก่อนนะ ตั้งเป้าหมายวิธีนี้นะครับ คือเราก็ต้องทำอย่างไรรู้ไหม วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ หาเงินแบบไม่ติดเว็บพนันนะ เรามาดูเลยนะครับ ไม่ติดเว็บพนันหมายถึงว่าติดเว็บไม่ติดเว็บพนันนะครับ ไม่ติดเว็บพนันนะครับ หาเงินแบบไม่ติดเว็บพนันนะครับ อ่ะไม่ติดเว็บพนัน ไม่ใช่ไหมไม่ติดเว็บพนัน เราไม่เล่นสล็อต ไม่เล่นสล็อต สล็อตเนี่ยอาจจะทำให้คุณหมดตัวได้นะท่านผู้ชม เออ แล้วทีนี้คุณอยากจะเอาเงิน หนึ่งพัน บาทเราต้องหาอย่างไร วิธีนี้คือคุณก็ต้องทำโซเชียล ทำโซเชียลมีดังนี้ครับ อ่ะ โซเชียล โซเชียลนะครับ โซเชียลมีดังนี้นะครับ อ่ะ ดูไว้เลยนะครับ มันก็จะเป็นตามนี้เลย นะครับ โซเชียล มีอะไรบ้างนะครับ โซเชียล โซเชียลก็คือ เฟซ เฟซ แล้วก็ YouTube แล้วก็ TikTok TikTok มันจะได้เงินแบบนี้มานะครับ อ่ะ ก็จะเป็นอะไรที่ทำ YouTube และได้เงิน คลิป Shorts นะ คลิป Shorts มันจะได้เท่าไหร่หรือไหม คลิป Shorts นะครับ คลิป คลิป Shorts นะท่านผู้ชม คลิป Shorts นะครับ จะได้เงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามสิบ ดอลลาร์ สามสิบ ดอลลาร์ ยู เอส ดี นะ อ่ะ สามสิบ ดอลลาร์ นะครับ อ่ะ สามสิบ ดอลลาร์ ถือว่าเยอะไหม เยอะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะดี นะครับ อ่า โอเคไหม ถ้าเป็น TikTok นะครับ TikTok ถ้าเป็น TikTok มันจะเป็นวิดีโอแบบ เป็นเหมือน YouTube อ่ะ เออ วี วี วิดีโอสั้นอ่ะ ท่านผู้ชม เออ ไม่ติดเว็บพนันนะครับ หาเงินแบบยังไง ไม่ติดเว็บพนันนะครับ คุณอย่าไปเล่นสล็อต สล็อตเนี่ย คุณผิดมาก ผิดมาก คุณเคยเล่น แต่คุณ เอาเปรียบไม่ได้ คุณโดนตำรวจจับผิดกฎหมายเข้าคุกเข้าตาราง ปรับ ห้าพัน บาท นะครับ อ่า คุณเล่นการพนัน ติด คุก ติดตารางนะครับ เงินเสียไปเป็นบัญชีม้า นะครับ เรามาดูเลยนะ โรคป่วยจิตเวชก็คือ คุณเล่นการพนัน ติดเว็บติดพนันนะครับ คุณทำร้ายพ่อแม่ นะครับ นั่นเองนะครับ อ่า โอเคไหม อ่า หนึ่งร้อยดอลลาร์ หนึ่งร้อยดอล นะครับ หนึ่งร้อยดอลเท่ากับ สามพัน ใช่ไหม สามพัน นะครับ สามพัน สามพัน บาทเนี่ย หักไปประมาณ อ่ะ สามร้อยกว่าบาทนะ สามร้อยบาทเข้า สามร้อยบาทนะท่านผู้ชม สามร้อย เห็นไหม สามร้อย มันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ อ่ะ ก็เหลือประมาณ สามพัน ก็ได้เงินเนี่ย บางคนได้ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ อ่า นั่นเองนะครับ อ่า โอเคไหม อ่า Facebook ก็ตีเงิน เฟซ วิดีโอเรียว เรียวใช่ไหม เรียว เรียวเขียนแบบนี้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะ เรียว เงินหนึ่งดอลลาร์หนึ่งดอล หนึ่งดอลเท่ากับสามสิบสี่บาท อ่ะสามสี่เห็นไหมครับ อ่ะคุณเนี่ย ไม่ติดการพนัน นะครับคุณอย่าไปเล่นการพนัน เพราะว่าคุณจะติดคุก ถ้าคุณเอาวิดีโอไปทำผิดกฎหมาย นะครับผมไม่รับการพนัน ผมไม่เล่นการพนันนะครับผมไม่เล่นสล็อต นะครับเพราะว่าผมไม่เล่นนะครับเดี๋ยวเงินหมดตัว นะครับโอเคไหม อ่ะก็จะตามนี้เลยนะครับอ่ะดูตัวอย่างแบบนี้นะครับ อ่ะมันก็จะเป็นอะไรที่จะตามนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ มาพูดไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคครับ อย่าลืมนะครับ ผมไม่รับสล็อตนะครับผมไม่รับการพนันนะครับเว็บการพนันอะไรต่างๆนะครับโอเคนะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย